ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่อง Review to Hand อีกแล้วนะครับ บอกเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามให้ด้วยนะครับนี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ นี่เราจะพาเพื่อนๆมาวันนี้ มาซ่อมเครื่องปริ้นครับ อ่าเครื่องปริ้น ปัญหาที่คนเจอบ่อยๆเยอะเลยคือปริ้นแล้วหมึกไม่ออกนะครับ คือเครื่องปริ้นเนี่ยข้อเสียเขาคือถ้าคุณมีแล้วเนี่ยคุณต้องปริ้น เอาเป็นว่าชัวร์ๆเลยทุกวันวันละหนึ่งแผ่น นะครับ ถ้าใครมีแล้วขอให้ปริ้นทุกวันวันละหนึ่งแผ่น เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้หมึกมันแห้งหมึกมันตายนะครับมันทำงานทุกวันนี่อาการเขาสองสาเหตุก็คือ ตอนนี้เครื่องนี้ปริ้น ทำงานถูกต้องหมดทุกอย่างปั๊บ กระดาษออกมาแต่ไม่มีสีออกมาก็โอเคสันนิษฐานสองอย่างคือ หัวหมึกตัน กับ หมึกหมด โอเคนี่เป็นเครื่องปริ้น ยี่ห้อ HP นะครับ HP เครื่องก็เป็นเครื่องธรรมดามีสแกนด้วยครับมีสแกนข้างหน้า โอเคนี่นี่ด้านหน้าเครื่อง เราจะเปิดให้ดูเดี๋ยวเราขอจ่ายไฟเข้าเครื่องนะครับโอเคครับทีนี้เราก็เนี่ย จ่ายไฟเข้าแล้วครับนี่ฮะ เป็นที่เสียบกระดาษครับเครื่องปริ้นรุ่นนี้ใครมีก็ มีปัญหาก็ลองแกะ ทำดูได้นะครับ เครื่องปริ้นยี่ห้ออื่นก็ลักษณะจะใกล้ๆเคียงกันนะครับ Canon กับ HP เนี่ย อันนี้จะเป็นช่องใส่กระดาษนะครับ นี่เราใส่กระดาษก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเทสดูก่อนอาการเขาเป็นยังไง อาการของเพื่อนๆท่านใดถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ลองแก้ไขตามไปได้เลยนะครับเกิด ก็หาร้านซ่อมยากอยู่เหมือนกันนะครับเครื่องปริ้นของใครมีปัญหาเนี่ยบอกเลยว่าหาร้านซ่อมยากบางร้านก็ไม่ค่อยอยากทำหรอกครับ อันนี้ นี่เราก็ใส่กระดาษเปิดเครื่องแล้วนะครับไฟนี่ฮะเห็นไหมสังเกต ไฟสีมันจะติดสีส้มหนึ่งดวงเนี่ยแสดงว่าการนี้เหมือนหมึกจะหมดแล้วครับแล้วก็สีดำ สีดำนี่ก็ไม่ติด เนี่ยนี่เราก็ใส่กระดาษ แล้วก็เครื่องปริ้นนะครับถ้าเกิดของใครมีปัญหาเนี่ย สามารถเสียบไฟแล้วเปิดเช็ค โดยที่ไม่ต้องต่อคอมได้นะครับบางคนไม่เข้าใจถ้าเป็นเครื่องปริ้นรุ่นที่มีสแกนนะฮะ มันสามารถเอาไปใช้ Copy งานได้ถ่ายเอกสารได้นะครับก็คือว่าเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องต่อคอมนะครับ ก็จะเปิดเครื่องใช้งานได้แล้วนะครับ นี่เรามาดูการกดปุ่มสีกันนะครับ เครื่องทำงาน นี่ฮะไฟกระพริบเครื่องทำงานนะครับตอนนี้ อ่าดูกระดาษมาแล้วครับ ปริ้นออกมาแล้วครับ แต่ว่าเหมือนสังเกตฮะ จะมีเป็นรอยๆเนี่ยมันจะไม่มีสีมาการเนี่ย ก็คือว่าเรายังไม่เห็นตลับหมึกเดี๋ยวเราบอกไม่ได้คือแต่มีสองสาเหตุคือ ไม่หัวหมึกตันก็ หมึกหมด เนี่ยการจะเป็นอย่างนี้ฮะสีดำกับปริ้นสีจะเหมือนกันเลยอาการจะเป็นอย่างนี้ฮะ อ่า ใส่กระดาษขึ้นมาก่อนนะทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดเนี้ย เครื่องปริ้นรุ่น นี้จะเปิดเนี่ยที่ใส่หมึกอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดออกมาปั๊บตลับหมึกก็จะวิ่งมาปั๊บเห็นไหมครับตลับหมึกก็จะวิ่งมาเลย นี่ฮะ แล้วก็ถอดตลับหมึกมาวิธีถอดตลับหมึกคือ กดเข้าลงนะนะกดลงนี้ ปั๊บนี่ฮะ อ่าแล้วก็ยกออกมาครับเนี่ยอันนี้เป็นตลับหมึกรุ่นหกแปดศูนย์นะครับ หมึกลักษณะตลับหมึกเป็นอย่างนี้นะครับรุ่นหกแปดศูนย์นะครับสีดำเหมือนกัน แล้วถอดออกมาก็ไม่ต้องกลัวใส่ผิดนะครับเพราะว่าเนี่ยเขาจะมีบอกไว้เลยว่าฝั่งนี้จะเป็นสีฝั่งเป็นนี่จะเป็นสีดำนะฮะเดี๋ยวสีก็จะเป็นเนี่ยสีม่วงเป็นตลับแบบนี้เป็นตลับแล้วจะมีสีสามจุดนี่ฮะ ไม่มีสีดำอย่างนี้นะครับ แต่เนี้ย การรู้เลยครับเนี่ยคือหมึกหมดครับเบาหวิวเลยครับเบาหวิว เนี่ยนี่เหมือนกันเนี่ยเบาหวิวนะครับเพราะ บางคนซื้อมาปริ้นอ่ะก็คิดว่าผมจะได้เยอะมันไม่เยอะหรอกครับปริ้นงานได้ไม่กี่แผ่นมันก็หมดแล้วเพราะว่า หมึกมันก็ไม่ใช่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีหนำซ้ำบางทีเราปริ้นนานทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งเรายังไม่ได้ปริ้นเราต้องมาล้าง ก่อนจะปริ้นได้ก็ต้องมาล้างหมึกมันจะดูดหมึกออกไปใช้อยู่ดีฮะพวกนี้หมึกจะหมดไว ถ้าเราไปซื้อใหม่ตลับหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณสามสี่ร้อยเนี่ยเนี่ยสองตลับนี่ก็พอซื้อเครื่องใหม่ได้เครื่องเลยครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนเติมน้ำหมึกกัน เราจะมาเติมน้ำหมึกครับ พวกนี้พอเติมน้ำหมึกเสร็จแล้วก็มาลองปริ้นไม่ออกแล้วก็ต้องมาทำการ ล้างนี่ฮะเอ้นี่หัวหัวพ่นสีที่อยู่นี่ฮะ นี่ฮะหัวหัวพ่นสีอยู่นี่นะครับตลับปริ้นเครื่องปริ้นสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ทุกวันหัว พ่นสีอยู่ที่ตัว ตลับหมึกนะครับ บางคนเติมน้ำหมึกแล้วล้างแล้วก็ไม่ออกก็คือหัวเสียหัวหัวน่าจะเสียเนี่ยหัวเข็มอยู่นี่ที่ตลับหมดแล้วครับเราก็แค่ ไปซื้อตลับเนี่ยมาเปลี่ยนใหม่ สองตลับเลยเปลี่ยนใหม่ใส่มันก็กลับใช้งานได้เหมือนเดิมตัวเครื่องเนี่ย ไม่ค่อยเสียครับน้อยมากที่จะเสียมักจะเสียที่นี่ฮะ ตลับหมึกเพราะตลับหมึกมันเสียแล้วเครื่องมันก็สั่งงานสั่งนู่นสั่งนี่ไม่ได้มันก็พายรวน นะฮะสาเหตุใหญ่ โอเคเดี๋ยวเรามา ทำการเติมน้ำหมึกกันครับ โอเคครับเดี๋ยวดูตามไปเรื่อยครับเพื่อนๆท่านใดถ้า ที่บ้านเป็นลักษณะเนี่ยถอดแล้วจับดูจะรู้เลยว่ามันไม่มีหมึกอ่ะคือมันมีน้ำหนักครับตลับเบาๆเนี่ยคือเราทำการเติมหมึกได้เลยหมึกหาซื้อได้ไหนก็ตามร้านขายเครื่องเขียน อ่า ทั่วไปร้านดีๆเนี่ยนะฮะร้านใหญ่ก็จะมีขายนะครับ ขวดหนึ่งก็ประมาณ แล้วแต่นะครับ มันมีหลาย ยี่ห้อ แล้วก็ซื้อให้ตรงยี่ห้อมัน HP นะครับ มันจะใช้ได้ทั่วไปหมด ก็แล้วแต่ชนิดของน้ำหมึกครับ มันจะมีหลายราคาตั้งแต่ไม่ถึงร้อยบาทยันสามสี่ร้อยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์การเติมให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มีโฟมมีเข็ม โอเค เดี๋ยวเราจะพามา เติมน้ำหมึกกันเลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยทำก็ลองทำดูได้นะครับ แล้วได้ทุนเงินในกระเป๋าเราไปได้อีกครับ ลำพังก็ไปซื้อใหม่นี่ซื้อใหม่มาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ดีซื้อตลับใหม่มาก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็ตันอีก สู้เราเติม แล้วมันปริ้นอยู่บ่อยๆนะครับสองวันปริ้นทีก็ได้ครับหมึกมันจะได้ไม่แห้งครับได้ไม่ตัน โอเค เดี๋ยวเรามา ทำการเติมกันเดี๋ยวขอย้ายเครื่องปริ้นกันนะครับ อันนี้เราเนี่ยเดี๋ยวเราก็ชักปลั๊กแล้วนะครับ ปิด เดี๋ยวเขาจะกลับคืนที่เรามาเปิดใส่ตลับมันก็จะกลับมาใหม่นะครับ โอเคมาครับนี่ครับ อุปกรณ์ ที่เราขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับ กระดาษทิชชู่นะครับ หนึ่งม้วน ยิ่งเยอะยิ่งดีครับเราใช้เยอะเข้ากระดาษทิชชู่ ก็มีนี่ครับ สลิงฉีดยานะครับ สี่สี่อันเลยนะครับ แยกตามประเภทสีนะครับ สีดำ แดงเหลืองน้ำเงินนะครับ แล้วก็นี่ฮะสี หมึก หมึกสีให้ตรงรุ่นนะครับเนี่ยฮะ ตรงยี่ห้อกันพอเพราะมันยี่ห้อนี้ก็จะใช้ได้ ทั้งหมดของมันนะครับ ส่วนมากก็คือ HP เป็นหมึกกลุ่มกลางๆนะครับ ยี่ห้อ HP นะครับเครื่องนะครับ ก็คือเนี่ยมีสีแดงเหลืองดำ สีดำนี่เราจะใช้เยอะหน่อยมีสักสองขวดนะครับ สีดำ แล้วก็สีเหลืองนี่ก็ มันก็จะใช้ เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับ น้ำเงินแดงก็ใช้น้อยหน่อยเหลืองนี่ก็จะใช้เยอะหน่อยมันเกลี่ยสีให้สีอ่อนอะไรเงี้ย ก็คือเนี่ยสีสี่สีนะครับ ที่ต้องมีนะครับ ก็ซื้อซื้ออย่างที่เป็นชุดนี่ก็ได้ครับ ใน Lazada จะมีขายเยอะซื้ออย่างที่เป็นชุดมันจะได้ถูกนะครับ ก็ตลับ ตลับหมึกที่เราจะเติมมา เดี๋ยวเรามาทำการ เติมกันเลยนะครับ ครับ นี่ก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง ที่ขาดไม่ได้คือใบมีดคัตเตอร์หรือปลาย อะไรตำแหน่งไม่ได้เพื่อเราจะมาไม้นี่ครับ อ่า พยายามนะครับ พยายามอย่าเอามือจับโดนตรง แถบ ทองเหลืองนี่นะครับ เพราะว่ามือเราเนี่ยมันอาจจะสกปรกแล้วไปโดนหน้าหน้าสัมผัสตรงทองเหลืองเนี่ยพยายามเลี่ยงๆนะฮะหลีกเลี่ยงหน่อยแล้วก็หรือเวลาเราเติมเสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่จะใส่เครื่องเราเอายางลบถูสักหน่อยนะครับ ค่อยๆถูลองระวังครับระวังสายแพรเขาจะขาดนะครับใช้ยางลบก็ถู อ่ะให้หน้าทองเหลืองนี่เข้าเงาเพื่อจะ ไปสัมผัสกับในตัวเครื่องได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ตลับมานะครับ ฮะ แล้วก็ใช้ปลายมีดคัตเตอร์ครับเปิดเข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ย แงะเข้าไปใต้นี้ครับค่อยๆลอกเขาขึ้นมาครับ นี่ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์แปะไว้อยู่นะครับ ค่อยแงะขึ้นมาเปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมานะครับค่อยๆลอกนะครับระวัง จะขาดแต่ไม่น่าขาดมันจะเป็น อ่า เรียกอะไรคล้ายๆสติกเกอร์เหนียวๆครับเป็นกระดาษเหนียวๆนะฮะ พอลอกลงมาเนี่ยเราจะเห็นจะมีรูอยู่เห็นไหม จะมีรูอยู่ ฝั่งละสองรูนะครับ ลอกขึ้นมาอีกครับ ก็จะมีข้างบนอีกหนึ่งรูเห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นตลับหมึกสีครับจะมีลักษณะทั้งหมดนี้แล้วก็สังเกตนะครับ เอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่าสีไหนเติมสีอะไรนี่ถ้าใครตาไม่ดีก็ ใช้แว่นขยายส่องฮะ ข้างบนนี้ฮะ สังเกตข้างบนนี้ฮะ เห็นไหมเอ่ยนี่ข้างบน อันนี้จะเป็นสีแดงนะครับข้างบนนี้เป็นสีแดง อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ สองรูนี่เป็นสีเหลืองแล้วก็นี่จะเป็น สีน้ำเงินฮะเนี่ยเขาจะมีตำแหน่ง มีรอยสีบอกอยู่นะครับ เนี่ย นี่จะเป็นสีน้ำเงินเหลืองแดงนะครับ อ่าแล้วก็เติมเอาสลิงดูดหมึกแล้วก็ใส่ ดูดขึ้นมาทีละ สองซีซีก็ได้นะครับไม่ต้องเยอะครับถ้าเยอะมากเดี๋ยวเขาจะล้นออกมาที่นี่เราต้องใช้ทิชชู่ซับหน่อยให้เขาเยิ้มแล้วก็อย่าให้เขาล้นขึ้นมา ถึงข้างบนนี้เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะปนกันนะครับ สีมันจะปนกันแล้วจะตลับจะเสียนะครับ ถ้าสีปนกันตลับเสียเนี่ยเราจะต้องต้องแกะอันนี้นะครับ แกะฝานี่ออกเพื่อเอา ฟองน้ำข้างในเนี่ยไปล้างน้ำนะครับเพื่อ ให้มันกลับมาเป็นสีขาวอย่างเดิมนะครับ โอเคนั้นเราก็เติมกะอย่าให้มันล้นขึ้นมานี่มากนะครับ อ่าเดี๋ยวสีมันจะเลอะกันหรือว่าอย่าเอียงหกอย่าเอียงไปเอียงมาเงี้ยมันสีมันอาจจะ วิ่งเข้าหากันได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงภายใต้เนี่ยมันจะมีเป็นรูปตัวที เป็นพลาสติกเชื่อมกันไว้อยู่แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้สีวิ่งมาถึงกัน โอเคครับแล้วก็เราก็ต้องเกิดเติม ตาม ที่เขาจะมีบอกอยู่ที่ต้องเข้าไปดูใน ในเน็ตนะครับเขาจะมีบอกว่าสีตลับสีไซส์เนี่ยขนาดเนี้ยเติม กี่ซีซีจะมีหมึกอยู่ในตลับเนี่ยสีละกี่ซีซีเขาจะมีบอกอยู่นะครับต้องเข้าไปหาดูในเน็ตได้ครับของตลับหมึกของแต่ละยี่ห้อรุ่นนั้นนะครับ อ่านี่เราจะมาเติมครับลักษณะ เปิดเข้ามาอย่างนี้นะครับ สีดำก็เหมือนครับสีดำก็เปิดเข้ามาแต่สีดำจะมีอยู่น่าจะเป็นสองรูหรือหนึ่งรูเนี่ยครับ แต่สีดำเนี่ยคือตลับเดียวจะเป็นสีดำเลยจะใช้เยอะหน่อย อย่างอันนี้ใช้สีละ สองซีซีอันนี้ก็ตลับหนึ่งก็ประมาณ หกสิบหกซีซีเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเติมครับเดี๋ยวลองเริ่มที่ตลับสีกันนะครับก่อนอื่นเราหาอะไรมาลองโต๊ะนะครับเพื่อกันเขาเลอะนะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ครับ
ครับเติมมาเลยนะครับ แรกเอาสีแดงมาก่อนเลยครับ แล้วก็ใช้สลิง อันนี้พอดีผมเติมมาแล้วผมก็ใช้ลิงเดิมครับ อันนี้หมึกก็ของแต่ละยี่ห้อก็ลักษณะการออกแบบมันจะไม่เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้มันจะเป็นแบบว่า เสียบ ลงไปงี้เลยครับกดลงไปเลยปึ๊บ ความขวดนี้ครับ เหมือนแล้วเหมือนแล้ว เหมือนแล้วฉีดยาครับเนี่ยความขวดแล้วก็ดูด ดูดออกมา สองซีซีก่อนนะครับเนี่ย ไปดูดมาช้าๆสองซีซีก่อน เสียบลงไปก็ ไม่ต้องลึกมากนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ เออ แล้วก็ค่อยๆปล่อยน้ำหมึกลงไปนะครับ ค่อยๆกดลงไปนะครับอย่าไปกดไวนะครับเดี๋ยวเป็นฟองอากาศครับเกิดฟองอากาศข้างในครับค่อยๆปล่อยเข้าให้ฟองน้ำเขาซึมครับ ค่อยๆปล่อยหมึกนะครับ พักนิดนึงเพื่อให้ฟองน้ำในที่อยู่ในตลับหมึกเนี่ยเขาซับน้ำหมึกนะครับ ถ้าเรากดพรวดเดียวเลยเนี่ยหมึกมันจะปิ้นมาข้างบนนะครับจะล้นมาข้างบนมันฟองน้ำมันซับไม่ทันนะครับ เราก็ค่อยๆปล่อย ปล่อยหมึกเขาลงไปนะครับ สังเกตนะมันจะมีหมึก เริ่มขึ้นมาที่ฟองน้ำด้านบนนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ จะมีหมึกสีแดงเริ่มขึ้นมานะครับเห็นไหม นี่กำลังเริ่มซึมลงไป เราถึงบอกค่อยๆต้องค่อยๆนะครับค่อยๆ ปล่อยหมึกลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มา ทิชชู่มาครับนี่เราเติมไปแค่สองซีซีนะครับ นะสีออกแล้วครับนะ สองซีซีนี่ฮะ เนี่ยหมึกเขาโอเคแล้วใช้ได้แล้ว อ่านี่เราก็ไปดูสีอื่น ต่อนะครับสีอื่นเลยตรงนี้สีแดงแล้วก็เก็บไป หลอดนี่ใช้แยกกันนะครับ หลอดตลอดนะครับอย่าไปใช้ปนกันนี่แล้วก็มา สีน้ำเงินนี่ฮะสีน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้นะครับถ้าใครไม่แน่ใจไม่ชัวร์ส่องไฟดีๆแล้วก็หรือไป ใช้แว่นขยายมองดูอีกทีก็ได้ครับเนี่ยมันจะรู้ครับว่าสีน้ำเงินสีเหลืองมันจะอ่อนครับสีเหลืองนี่มันจะอ่อนเลยครับนี่สีน้ำเงินครับ นี่เรามาเติมสีน้ำเงินกันครับ เหมือนกันลักษณะเหมือนกันเลยมันก็เติมสีแดงนะครับ ทำ อ่าบ่อยๆครับใครไม่เคยทำทำเดี๋ยวก็มันก็ ไม่ไม่ยากครับเติมหนึ่ง เนี่ยไม่มีอะไรมากแค่นี้เอง เนี่ยสังเกตได้มันจะมีน้ำหนักนะครับพอเราใส่สีเข้าไปสามสีเนี่ยตลับหมึกเริ่มมีน้ำหนักแล้ว มันเหมือนจะเหมือนถ้าถ้าเป็นคนเจ้าของเองเนี่ยจะรู้เลยว่าอืมเหมือนเหมือนตลับ หมึกที่เราซื้อมาใหม่ๆตอนแรกๆเลย อ่านี้สีจะออกครบแล้วครับสามสีเนี่ย ทีนี้เราจะรู้วิธีเราต้องไปใส่แล้วเราก็ปิดนี่ครับ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าเยอะเกินไปก็ที่ไอ้แผ่นกระดาษเนี่ยที่ปิดมาเพื่อให้กระดาษมันเข้าให้ลมอากาศมันเข้าพอดีนะครับ จะไปปิดตายเลยก็ไม่ได้นะครับนี่ฮะเราก็ปิดอย่างเงี้ยโอเคอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่าสีออกไม่ออกสีเหลืองออกไม่ออกเดี๋ยวเราก็ต้องไป หรือสังเกตที่หัวได้ครับสังเกตที่หัวเนี่ยอันนี้สี มองดูแล้วเนี่ยจะมีสี ออกม่วงๆนะครับก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันอยู่แต่ยังไม่มีสีเหลืองถ้าสีเหลืองมาจอกเขียว สีเหลืองยังไม่ออกนี่ต้องลองต้องไปลองปริ้นดูครับ โอเคนี่ตลับสีเสร็จแล้วครับอย่างนี้ไปเป็นเป็นตลับสีดำนะครับก็ ทำลักษณะคล้ายกันกับตลับสีครับ โอเคเดี๋ยวผม เสร็จแล้วยังไงจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ
โอเคนะครับ สีจะออกครับสามสีไหม เหลืองแดงน้ำเงินนะครับ โอเคครับ ส่วนสีดำนี่ เติมแล้วยังไม่ออกใส่หัวจะตันนะครับเดี๋ยวเราต้องทำการต้มน้ำร้อนแล้วก็เอาตัวเนี้ย เอาหัวนะครับเอาตัวหัวนี่ครับ วางในน้ำร้อนประมาณแค่นี้นะครับ เดี๋ยวน้ำร้อนต้องใช้น้ำร้อนเลยครับน้ำร้อนเดือดใหม่ๆครับ เอาหัววางลงไปแค่นี้ครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก หนึ่งนาทีกันนะครับ แล้วน้ำร้อนเนี่ยมันจะไปละลาย ตะกันสีที่ติดอยู่ที่หัวนี่ออกนะครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ
นี่ครับ เอาเนี่ย เอาน้ำใส่เนี่ยฮะ ใส่น้ำร้อนนะครับใส่ถ้วยหรือเป็นจานรองแก้วตื้นๆนะครับ แล้วก็เอาเนี่ยหัวตลับหมึกวางแช่แบบนี้นะครับเนี่ย มาสักนาทีนะครับเนี่ย มันก็สีก็จะเริ่มออกไอ้ไอ้คราบตะกันที่มันนั่นมันก็จะเริ่มละลายครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาเนี่ยลองแตะดู ครับซับเอาแต่ทิชชู่นะครับ ซับน้ำให้แห้งนะครับนะ ก็ดูว่ามันออกไปยังครับเนี่ยแตะดูฮะ เริ่มเริ่มเริ่มจะออกแล้วครับเห็นไหม แต่ยังไม่เยอะคือเราต้องแช่อีก ทำลักษณะนี้ครับน้ำร้อนๆเลยครับถ้าน้ำไม่ร้อนเลยเราก็ไปเปลี่ยนใหม่นะครับ หรืออย่างถ้าเป็นตามร้านก็จะเขาจะใช้เป็นเครื่องหม้อต้มอ่ะหม้อสั่นอุลตราโซนิกแหละนี่เรา คือชาวบ้านชาวบ้านนี่มีแล้วต้องใช้ลักษณะอย่างนี้ครับ มันอาจจะมีฟองอากาศเนี่ยไป ติดดันอยู่ตรงเนี้ยทำให้หมึกไม่ลงมาแล้วก็ทำการถือตลับหมึกลักษณะแนวนี้ครับแล้วก็เหวี่ยงแขนเป็น ร้อยสามสิบองศา เหวี่ยงแขนเป็นวงกลมครับ ข้างขนาน ขนานขนานลำตัวเหวี่ยงแขนเป็นวงกลมขนานลำตัวครับ เพื่อให้หมึก อ่ามันเกิดแรงโน้มถ่วง ดันมาที่ ตัวตลับหมึกนี่ครับเนี่ยมันก็จะเริ่มเนี่ยนี่จึงจะเริ่มออกแล้วครับเดี๋ยวเราต้องทำการเหวี่ยงแขน ดูนะครับ ก็เอากระดาษทิชชู่มาแผ่นหนึ่งนะครับ ปิดไว้ที่หัวอย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วทำการเหวี่ยงแขน เป็นวงกลมหนึ่งร้อยสามสิบองศานะครับครับหมึกก็จะเริ่มออกแล้วครับอย่างนี้ อันนี้เราทำการเหวี่ยงแขนหรือจับตลับหมึกลักษณะอย่างเงี้ยให้แน่นๆแล้วก็สลัดก็ได้ครับสลัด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 แรงๆครับระวังตลับหมึกหลุดมือด้วยนะครับ ให้หมึกเขา เมื่อกี้สลัดไปทีก็ออกมาทีครับเดี๋ยวก็ต้องทำเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนหมึกเขาออก เป็นเส้นยาวแบบลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยก็คือว่าหมึกออกครบสมบูรณ์นะครับ ไปสลัดแขนกันนะครับ ได้ยังไงเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ตลับหมึกลงไปนะครับ ตอนนี้หมึกก็ออก แล้วครับนี่ฮะ มีแตะเนี่ยสีดำก็ออกแล้วนะครับ สี เนี่ยสีออกแล้วครับ อันนี้ก่อนที่เราจะใส่ กลับเข้าไปที่แล้วก็ยังลบนะครับ ถูที่หน้าคอนแทคนี่ครับเห็นไหมหน้าทองเหลืองเนี่ย ถูเบานะครับ ก็เข้าไปลักษณะนี้ฮะเอียงนี้นะครับเอียงเข้าไปอย่างนี้นะครับ นะเข้าไปสู่แล้วก็ดันนี่ฮะ มือจับ ฮะ นิ้วชี้กดข้างบนนิ้วโป้งดันทั้งตูดแล้วกดขึ้นอย่างเงี้ย นี่ฮะทำล็อกเข้าไปอย่างนี้เลยกึ๊บอย่างเงี้ยฮะก็จะล็อกอยู่แล้วครับ นี่ฮะสีดำเหมือนกันครับใส่เข้าไปอย่างนี้ ครับตัวนี้ก็ปริ้นออกมาแล้วครับแต่รู้สึกว่าเหมือนว่าเห็นไหมตัวหนังสือสีดำ ยังขาดขาดหายยังไม่ชัดฮะ คือสีดำยังออกไม่ค่อยครบครับแล้วก็พวกสี เนี่ยเราก็ต้องปริ้นหรือว่าเราก็จะเข้าไปในระบบเสียบเชื่อมต่อคอมมันก็จะมีระบบล้างอยู่ล้างหัวสีอยู่นะครับ ก็ถ้าเข้าไปในระบบคอมก็จะมี ระบบล้างหัวสีอะไรอยู่แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับก็เป็นอันเสร็จดีก็จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับอันนี้เดี๋ยวเราลองจะปริ้นลองปริ้นสีดำดูอันนี้สีดำยังไม่ชัดแล้วก็มาเล่นปริ้นสีดำเลยนะครับ นี่แล้วก็ปริ้นสีดำมาเลยเพื่อให้สีดำเขาออกมา เนี่ยเราก็กด ครับ ตอนนี้สีดำก็ออกแล้วครับแต่ว่ามันยังไม่ชัดนะ มันไม่ชัดเราทำไงแล้วก็ถ้าเราไม่จะไม่ต่อกับคอมแล้วก็ปริ้นไปเรื่อยๆโดยปริ้นจากบัตรนามบัตรเล็กๆก็ได้ครับมันจะได้ไม่เปลืองสีครับ ปริ้นปริ้นนามบัตรเล็กๆที่ดูว่าสีเยอะแล้วก็บัตรนั้นอะวางนามบัตรวางแล้วก็กด ที่เครื่องเป็นก๊อปปี้สีดำครับปริ้นบ่อยๆเดี๋ยวสีก็จะออกมาครบเองครับก็จะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่อยากเข้าไปในล้างในระบบคอมนะครับเพราะว่าถ้าเข้าไปล้างในระบบ ของเครื่องเนี่ยในคอมพิวเตอร์ในเมนูเครื่องปริ้นเนี่ยมันจะเปลืองสีครับ มันจะถูถูถูหัวอยู่นะครับนอกจากว่ามันไม่ออกจริงๆเลยเนี่ยครับถึงเราถึงเข้าไปใช้ในระบบนั้นถ้ามันออกอย่างลักษณะอย่างเงี้ยเราก็ หาเป็นนามบัตรมาวางปริ้นบ่อยๆปริ้นบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะออกมาครบเองครับได้ไม่เปลืองสีด้วยครับ โอเค แล้วก็คลิปนี้ ฝากเพื่อนๆท่านใดถ้ามีปัญหาลักษณะเครื่องปริ้นปริ้นไม่ออก ก็สังเกตดู นะครับว่าถ้ามันเกิดจากอะไรหัวหมึกตันไม่ได้ปริ้นมันนานหรือหมึกหมดก็ลองทำตามนี้ได้เลยนะครับ เครื่องเครื่องส่วนเครื่องยี่ห้ออื่นก็น่าจะลักษณะใกล้เคียงกันนะลองดูเป็นแนวทางได้นะครับวันนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อไปรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฮะเครื่องปริ้นหัวหมึกตันสีหมดลองทำดูนะครับ
ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับนี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ